กังวลตัวเอง ว่าจะแปลงร่างหรือเปล่า
เป็นไงบ้าง
แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือด้วยว่ารูปแบบงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็รู้ว่าเขามาสนุกเขามา enjoy ได้ก็ให้ทำก็วันนี้ เฉพาะพี่เลี้ยงสาม แต่ว่าอย่างที่บอกจะมี attitude ดีบ้านิดนึงแบบไม่ อะไรเงี้ยอาจจะต้องขัดเกลา นิดนึง
หลายคนเลยมองว่าค่าวิ่งเล่นน่าจะเกินครึ่งล้าน
วันนี้ออกงานแบบฟูลทีมครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
เป็นไง
ก็ ดีค่ะสนุกดีค่ะมันดีค่ะ
train ไหมคะต้อง train มาก่อนไหมคะ
ไม่ได้ train มาประมาณหนึ่งค่ะเพราะว่า คือ จะไม่ค่อยอยากบังคับเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นว่าออกมาทำงานด้วยกันเพราะว่าเราไม่ได้อยากแบบ เหมือนฝืนให้ออกมาทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่
เกลดูเหมือนเป็นงาน
โดยรวมแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
าโดยรวมแล้วก็คือด้วยว่ารูปแบบงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็รู้ว่าเขามาสนุกเขามา enjoy ได้อะไรเงี้ย ก็คือพอจะรับบีทได้สัก 2-3 ข้อก็ให้ทำ
สามคนกังวลใครที่สุดครับ
สามคนนี้สับ อ่า
สามคนกังวลใคร
กังวลใครเหรอคะก็
ทั้งหมดอยู่เลย
อาจจะกังวลตัวเอง ว่าจะแปลงร่างหรือเปล่า
แต่เหมือนน้องเกลก็แบบเหมือนเป็นงานตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
งานแรกเลยยิ้มแบบ
ก็รู้ว่าต้องยิ้มแต่ว่าเขาก็จะได้แบบแป๊บหนึ่งพีเรียดหนึ่งเด็กอะค่ะก็เขาก็จะเพราะว่าเหมือนเราเขาก็เริ่มรู้เรื่องแล้วเราก็จะบรีฟเขาว่าแบบเดี๋ยววันนี้มาเจอเจเจนะเดี๋ยวให้พาเขาไปเขาก็ตั้งแต่อยู่บนห้องแต่งตัวแล้วเขาก็แบบเมื่อไหร่จะไปแม่ไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยอยากออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเวลาถ่ายรูปเขาก็จะแบบไหนอะเจเจไหนอะไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตอนตื่นเลยป่ะครับ
ใช่ตั้งแต่ตื่นเลย
ตื่นมา แต่น้องเก
จริงๆพอมาออกงาน
ใช่
ลดูเป็นคน
อย่างนี้พี่ชมกังวลอะไรมากที่สุดครับ เขาร้องไห้เขางอแงเขาง่วงหรือว่าเขาหิวเขายังไง
จริงๆชมคิดว่าถ้ารูปแบบงานเนี่ย ลูกค้าเข้าใจความเป็นเด็กค่ะชมก็จริงๆไม่ได้กังวลอะไรมากอย่างงานวันนี้ก็คิดว่าโจทย์ของงานมันไม่ได้มีอะไร เกินกว่า
มีเกินไป
ที่มันแบบเคร่งเกินธรรมชาติของเขาอะค่ะเพราะว่าชมก็ไม่ได้อยากจะ บังคับว่าลูกต้องทำแบบนี้ต้อง นะนึกออกไหมก็ พอประมาณอย่างวันนี้ก็คือพอจะคุยกันได้แล้วก็สัญญากันว่าเสร็จแล้วก็จะให้เล่นเต็มที่เลย
มีอัดฉีด
แต่ตัดสินใจ
ยังไงไหมคะเสร็จงานแล้วเดี๋ยวแม่จะอย่างนั้นแม่
ไม่ได้มีอัดฉีดอะไรค่ะก็แค่คือเขาก็ชอบอยู่แล้วเพราะว่าปกติต่อให้เราไม่ได้มางานแบบนี้เราก็มีไปเล่นไปแบบอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็วันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเขาเสร็จพิธีการบนเวทีเขาขอเล่นตามอำเภอใจเขาอะไรเงี้ย
แต่ตัดสินใจรับสี่คนพร้อมกันพี่ชมคิดหนักคิดนานไหมคะว่าจะ work ไหมจะไหวไหม
เอาอยู่ไหมอะไร
ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูรูปแบบงานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าพิธีกรรมหรือว่าพิธีการมัน
เออ
ทางการ
มากไปกว่านี้มันแล้วเราต้องแบบบังคับให้เด็กแบบว่าอยู่ในกรอบมากๆเลยนะเราก็อาจจะเอาไม่อยู่อาจจะไม่ได้ตามความคาดหวังของคุณลูกค้าอะไรเงี้ย
ไม่กว่า อ่า
หลายคนเลยมองว่าค่าวิ่งเล่นน่าจะเกินครึ่งล้าน
กาวินเลย
วิ่งเล่น อ่า
ก็สมน้ำสมเนื้อ
ค่ะสมน้ำสมเนื้อค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกของน้องเกลที่มาแล้วได้ตังค์
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่ชมเห็นรู้สึกเลยว่าเจ๊สามารถเป็นคนในวงการได้หนึ่งคนแล้วเพราะรับแขกยิ้มนู่นนี่นั่น
<laughs>
เออ
รับแขกมาก
จริงๆคิดว่าแบบ charisma ได้แต่ว่าอาจจะมี
ค่ะเออ
attitude ดีว่านิดนึงอันเนี้ยอาจจะต้องแบบ
อ่า
อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะต้องขัดเกลา
ค่ะ
นิดนึงค่ะ
แต่เหมือนน้องเกลได้พี่ชมมาเยอะความเป็น star ความเป็นแบบ friendly อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอย่างที่บอกจะมี attitude ดีว่านิดนึงแบบไม่
อ๋อ
อะไรเงี้ย
สมกับคำว่าเจ๊เหรอคะ
ซึ่งเรา ใช่เรื่องอันนี้ก็อาจจะต้องค่อยๆค่อยๆสอนค่อยๆ
อ่า
แล้วอย่างวันนี้ทีมหลังบ้าน support เยอะไหมคะขนมาแบบว่ามาช่วยดู
ก็วันนี้ เฉพาะพี่เลี้ยงสาม เฉพาะพี่เลี้ยงสาม แล้วก็มีเพื่อนๆที่แบบสนิทกันอยู่แล้วก็มาเป็นกำลังใจมาช่วยดูช่วยแบบวิ่งไล่
หลายคนมองเจว่าเจแข็งแกร่งเป็นเด็กผู้ชายเลย
ค่ะ
สามารถต่อสู้กับพี่แฝด
เกิน
ใส่
ได้
ขวบ9
ลุยใส่
ค่
เดือน
ลุยใส่ลุย
ะ ค่ะก็พอโตมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เนาะในบ้านก็มีแต่เด็กผู้ชายแล้ว แม่ก็ไม่แทบจะไม่ค่อยซื้อของเล่นให้แต่ส่วนมากจะมีแต่ เพื่อนๆน้าๆป้าๆที่
ใช่
ซื้อของเล่นผู้หญิงมาให้เนี่ยแต่ว่าตื่นเช้ามาก็ยิงปืนกับพี่แล้ว
คือไม่มีค่อยมีความเป็นหญิงเท่าไหร่หมายถึงว่าความหวานหวานเป็นลูกเล่านะ
ค่ะ ใช่แล้วก็มีแม่เป็นแบบนี้ด้วยซึ่งก็ไม่ได้หวานมากแต่ว่าเราเองก็พอเรามีลูกสาวเราก็พยายามปรับตัวนะเพราะเราก็กลัวว่าลูกเราจะ ไม่มีความอ่อนหวานเลย ก็พยายามแบบ คือพูดกับเกลเนี่ยคือพูดเพราะกว่าใครในโลกแล้ว พูดกับลูกเพราะสุดๆเพราะว่าอยากให้เขาแบบซึมซับบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ แต่ดูเหมือนเขาเล่นเล่นเหมือนเด็ก
เพราะหลายคนมองว่าถ้ามีลูกสาวพี่ชมจะแต่งเหมือนเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แต่ดูจากวันนี้แล้วก็น่าจะ
ค่ะ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์นะก็บางทีเขาก็ใส่เสื้อแบบเสื้อที่รับมรดกมาจากพี่เขา กางเกงเสื้อรองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าบางวันก็ แม่ก็ให้ใส่เดท แต่เวลาเขาใส่เดทเขาก็หมุนตัวนะ เขาก็รู้ค่ะ
เขาก็ไม่ได้แบบว่าเรียกว่าหนูไม่ใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาด
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ
วันนี้สบายใจไหมลูกทั้งสามคนดูเข้ากันได้เป็นเหมือนแบบว่า
ก็สบายใจสบายใจแต่ว่าก็เต็มก็ดูดิยังไม่หยุดเลยอ่ะเต็มที่มากเลยค่ะ
พลังเยอะมาก
ใช่
เรามีกังวลหรือว่าเตือนอะไรกับพี่ๆไหมครับได้กับน้องอย่าแรงนะไม่ใช่ผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เด็กผู้ชาย
อ๋อพูดทุกวันพูดแบบปากเปียกปากแฉะพูดแบบ พูดจนเหมือนคนแบบพูดไปเรื่อยอ่ะแบบว่า <laughs> แต่ชมว่า
เป็น autopilot
แต่ชมว่าคนที่เป็นแม่แล้วมีลูกชายอ่ะก็จะเข้าใจอ่ะว่ามัน แล้วเอาจริงๆ nature เราไม่ใช่คนจุกจิกไม่ใช่คนชอบพูดอะไรซ้ำซากปักเปียกประชาแต่ว่าพอเรามาเป็นแม่ของเด็กผู้ชายก็กลายเป็นเหมือนเราเป็นคนขี้บ่นอ่ะเหมือนพูดไปเรื่อยแต่มันต้องพูดอ่ะ
พอมันมี nature นั้นมาถามตัวเองไหมว่าทำไมฉันต้องพูดอยู่คนเดียวพูดอยู่นั่นพูดจนแบบ
แล้วเขาเข้าใจไหม
ถามตัวเองตลอดเพราะว่าเวลาอยู่กับพ่อพ่อก็ไม่ห้ามเลยก็จะแบบ
ดีไซน์
เขาถ้าเขาเห็นลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมองด้วยสายตาภูมิใจ อะไรเงี้ยว่าแบบลูกแบบ
ในขณะที่แม่
แมนเนาะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ลูก active ลูกแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะแต่เราก็จะแบบ เราก็จะผู้หญิงอ่ะเราก็จะนึกถึงอันตรายนึกถึง ต่างๆนานา
แล้วป้ากับยูเขาดูเข้าใจไหมครับว่าแบบน้องเป็นผู้หญิงก็เบาๆหน่อยอะไรเงี้ย
เข้าใจแต่ก็ลืม เข้าใจถามว่าเข้าใจไหมคิดว่าน่าจะเข้าใจแต่ว่ามันลืมอ่ะ
ก็เลยต้องพูดบ่อย
อ่ะแล้วถ้าใน part ความเป็นพี่ชายเขาดูแลน้องยังไงบ้างในมุมที่เราเห็นแล้วโดยที่เราไม่ต้องสั่งแบบว่าอุ้ยเขาก็สามารถดูแลได้
เหมือนสายตาเขาก็ห่วงน้องมาก
ก็จริงๆพี่สายกับเกลเนี่ยเคมีเวลาเขาเล่นเขาจะ ตอนเช้ามาเขาตื่นมาเขาก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันสองคน เขาก็จะเล่นกันได้ยุบางอารมณ์เขาก็จะมีอยากเล่นกับน้องแต่ว่ามันเหมือนแบบคลื่นมันไม่แบบ มันไม่มันจะไม่นี่กันบางทีพี่ยุก็จะรำคาญน้องบางทีน้องก็จะรำคาญยุอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ
ไม่กิน
อะไรเงี้ยกันอ่ะแต่ก็
เออ
ปกติแต่พี่สายเขาจะ เหมือนคลื่นเขาเป็นคลื่นเดียวกันมากกว่าค่ะ
แล้วเมื่อกี้ยูบอกว่าพี่ชมดุมาก
ๆ
หลายคนไม่เคยเห็นภาพนี้สำหรับเราว่า
อันนี้ไม่ได้ ยืนยันไหมว่าไม่ได้บีบจริง
เสียง
จะดุเหมือนในละครหรือว่าจะดุแบบไหนหรือจะดุใน
เสียงดูเข้มแข็งมาก
ๆดู
part แบบไหน
ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ จะพูดเปล่าเปล่าเปล่าอย่างเงี้ยเวลาเขาทำอะไรแบบ เวลาเด็กผู้ชายอ่ะเวลาทำอะไรเสี่ยงเวลาที่มันเราดูแล้วว่า บางทีเราก็รู้แหละว่า มันอาจจะไม่เป็นอะไรหรอกแต่มันต้องพูดไปก่อน ระวังนะอะไรเงี้ยมันต้องมี ถ้าเราไม่พูดแล้วใครจะพูด ถูกไหม
มีเหนื่อยไหมเหนื่อยแบบเหนื่อยจังเลย
บางทีก็เหนื่อยบางทีก็แบบไม่พูดเลยก็มีเพราะว่าแบบพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ปล่อยจอยอย่างเงี้ยปล่อยไหลไปเลย
ปล่อยบางทีก็ปล่อยไหล
เขากลัวพี่ชมไหมอ่ะเขากลัวไหม
อะไรนะคะ
แล้วครอบครัวไหมว่า
ครับพี่ชมดุ
ชมว่าถ้าแบบร่างหนึ่งร่างสองเนี่ยไม่กลัวค่ะไม่กลัว
มีร่างสามด้วยเหรอคะ
มีร่างเลเวลไหนคะ
มันมีหลายร่างแหละ
ร่างไหนเลเวลไหนแบบจะดิ้ง
อืม คือแม่ก็ต้องแบบ สวมบทบาทนักแสดง
เอาอย่างในละครที่เราเล่นมาเราเคย
อะไรอย่างเงี้ย
ใช้วิชา
เจอไหม
ใช่ก็ต้องใช้ skill การแสดง
นักแสดงมาช่วย
ไม่ใช่ฟ้าละข้ออย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ต้องอาจจะต้องมี skill การแสดงนิดนึงว่าเอ้ยจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยจริงจังมากอะไรอย่าง
เลยาอย่างนี้เหรอ
การแสดงช่วยเราได้
งั้น ใช่
อาทำถึง ที่เป็นไวรัลที่น้องเกลกินแมลง
กินแมลงทอด
อ๋อค่ะ
เป็นไวรัลอยู่วิถีคุณหนู
<laughs>
โอเคค่ะคือเขาชอบหรืออะไรที่แบบ
ตอนนี้เขาทานทุกอย่างแล้วค่ะก็เหมือนก็ดูหุ่นนี่ใช่ไหม
แน่น
ก็
เราต้องเมาลูก
คือเห็นพี่ทานอะไรก็อยากทานเห็นแม่ทานอะไรก็อยากทานค่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะมีคนทานให้ดูก็อยากทานบ้างแต่เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่า
ตัวละ
มันคือแมลงหรือมันต้องอีหรือว่ามันต้องอะไรแล้วเราก็ไม่ได้สอนก็ให้ลองทุกอย่าง ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
มีอะไรที่เขาไม่ชอบบ้างคะ
ไม่มีนะคะ
กินได้หมดเลย
เขาก็ใส่เขาก็อาจจะใส่ปากแต่ว่าบางอย่างเขาก็ใส่แล้วก็
ง่าย
อาจจะเคี้ยวๆนิดหน่อยแล้วก็คายขี้เกียจกลืนอะไรเงี้ยมีบ้างค่ะแต่ว่าจริงๆก็ไม่เห็นว่าจะแบบ คือใครกินอะไรก็ขออ่ะ
แต่อย่างแมลงอะไรคือ favorite เลยไหมคะแบบชอบ
ไม่ได้ถึงกับไม่ได้คือจริงๆก็มีแค่ อันนั้นอะที่แบบเพราะมันก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ทานบ่อยนะคะที่บ้านแต่ว่าถ้ามีแหล่งที่มาที่ชัวร์ว่า
อ่า นานๆ ได
แบบไม่ได้แบบ
้ อันตราย
สเปรย์ยาฆ่าแมลงแล้วตายแบบอะไรเงี้ยก็จะไม่ทานก็ระวังเหมือนกัน
แต่ถ้าหยิบมันน่ารักตรงนี้พี่ชม
เก็บ
กะจังหวะกล้องยังไงครับบอกว่า
อันนั้นชมไม่ได้เป็นคนถ่ายนะจริงๆแล้วน่าจะเป็นทีมงานสักคนหนึ่งแบบจังหวะไป
อ๋อเหรอ อ่า ค่ะ
แต่งหน้าทำผมกันที่บ้าน
พี่ชมเชื่อจะมีโอกาสถามหาเมนูนั้นอีกไหมคะ
เขายังไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
อ่า เห็นไวรัลใช่ไหมครับว่าคนแซวเยอะแบบว่าลูกเสร็จลูกอารยากินวิถีตัวแม่กินเหล็ก
วิธีตัวแม่
อ๋อค่ะ
แล้วคนก็ชมการเลี้ยงลูกพี่ชมอีกแล้วว่าชิวๆ
ค่ะก็ให้ทานหมด
อืม
ทานทุกอย่างแม้แต่ อะไรที่เรารู้ว่าเนี่ยมันมีประโยชน์นะผักผลไม้แต่ถ้าเขาไม่ทานนะก็จะไม่บังคับแต่บางทีก็ย้อนกลับไป offer ใหม่แบบแกล้งทำเป็นลืมกินไหมกินไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็กลับมากินอะไรเงี้ยค่ะ